วันเปิดเทอมวันใหม่ของเด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดพุทธ เด็กชายโฟกัส นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้
น้องย้ายมาจากไหนคะ ผมย้ายมาจากกรุงเทพครับ อ๋อ
เช้าวันแรกของการมาโรงเรียนของเด็กชายโฟกัส
เฮ้ยเด็กใหม่มาว่ะเฮ้ยเด็กใหม่เฮ้ยเด็กใหม่มาจากไหนวะ เดมเดมไปไหม
ในช่วงเวลาพักกลางวัน นักเรียนคนอื่นๆก็นั่งเล่นกันที่สนามเด็กเล่น แต่เด็กชายโฟกัสเป็นเด็กที่มีนิสัยชอบอ่านหนังสือ ชอบอยู่คนเดียว และไม่ชอบสุงสิงกับใคร
เพื่อนในปนต่างน้องเขาดีไหมดีดี อย่าชิ่งนะมัน ไม่มี ไม่มีตังค์กินนุ่มอยู่พอดีเลย น้องเอาตั้งมายี่สิบสิ ฮะ มีไหม เอาตั้งมายี่สิบ ผมไม่มี ทำไมให้ยิงนะ อ่ะ เอามา
และช่วงเวลาหลังเลิกเรียนทุกคนก็เดินทางกลับบ้าน
ย้ายมาวันแรกเป็นยังไงบ้างลูก
ผมไม่ค่อยมีความสุขเลยครับ
ทำไมอะลูก
ก็พี่เขาแกล้งผมแล้วก็ใส่ตังค์ผมด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปแจ้งผอให้นะ เราไปหาผอกันลูก อ้าวผอไปราชการ แล้วจะติดต่อยังไงล่ะนี่ อ่านี่ไงเบอร์ติดต่อ เฮ้ย ไม่เห็นจะติดเลย
เอ่อมีอะไรไหมคะผู้ปกครอง
พอดีจะติดต่อผอค่ะ แต่ว่าโทรก็ไม่ติดอะค่ะ
อ๋อพอดีผอไปราชการนะคะมีเรื่องที่จะมาแจ้งกับผอเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันเนี้ยค่ะโรงเรียนของเราอะค่ะมี คิว อาร์ code ในการเป็นช่องทางอะค่ะที่ให้ผู้ปกครองอะค่ะได้แจ้งกับท่านผู้อำนวยการนะคะก็จะสามารถแจ้งผ่าน คิว อาร์ code ได้นะคะทั้งชุมชนทั้งผู้ปกครองหรือว่าเด็กนักเรียนเองก็แล้วแต่นะคะสามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็แจ้งไปยังผู้อำนวยการได้เลยนะคะเรื่องก็จะไปที่ท่านผู้อำนวยการแล้วก็จะมีเบอร์โทรให้ติดต่อกลับค่ะท่านผู้อำนวยการก็จะประสานติดต่อกับผู้ปกครองโดยตรงเลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นดีเลยค่ะ
ค่ะ
มีผู้ปกครองแจ้งเหตุมาในออนไลน์ แต่ก็ดีเหมือนกัน ดารามาประชุม เราจะได้รู้เหตุการณ์ในโรงเรียน เดี๋ยวโทรหาผู้ปกครองหน่อย
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ